พอร์ต Bet กับพอร์ตกองทุนเทรดแบบไหนได้กำไรมากกว่ากันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับระหว่างพอร์ต Bet ซึ่งเป็นพอร์ตส่วนตัวนะครับแล้วก็การใช้พอร์ตกองทุนเนี่ยนะครับแบบไหนจะสามารถเทรดได้กำไรดีกว่ากันนะครับก่อนอื่นนะครับเราไปรู้จักกับพอร์ต Bet ก่อนนะครับอย่างแรกเลยนะครับพอร์ต Bet จริงๆเนี่ยนะครับมันก็คือการเทรดพอร์ตส่วนตัวนั่นแหละนะครับแต่ว่ามันเป็นการเทรดในลักษณะที่ใช้พอร์ตนะครับเป็นการ stop loss นั่นเองนะครับซึ่งนะครับการเทรดเนี่ยนะครับเราไม่ได้ใช้เงินทั้งหมดนะครับไปเดิมพันจากการ stop loss เพียงครั้งเดียวนะครับแต่ว่าเป็นลักษณะของการที่เราบริหารเงินนะครับนอกพอร์ตอย่างเช่นนะครับเรามีทุน 100% เนี่ยนะครับ 2,000 ดอลลาร์นะครับเราอาจจะฝากเงินนะครับเข้าไปในพอร์ตนะครับครั้งละ 5% หรือว่าเราจะ stop loss เท่าไหร่นะครับเราก็ฝากเงินเข้าไปเท่านั้นนะครับวัตถุประสงค์เพื่ออะไรนะครับปกตินะครับเวลาที่เราเทรดเนี่ยนะครับเกือบทุกวันนะครับในช่วงตลาดนิวยอร์กเนี่ยนะครับมันมักจะมีข่าวสำคัญทางเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราฝากเงินทุนเข้าไปเยอะๆนะครับแล้วแบ่งความเสี่ยงออกมาเทรดนะครับแบบ risk per trade ทีละนัดนะครับบางครั้งเนี่ยนะครับข่าวแรงๆเนี่ยมันกระชากราคานะครับเกินตำแหน่งที่เกิด stop loss นั่นเองนะครับทำให้เราเจอ slippage หรือพูดง่ายๆนะครับเราเกิดการขาดทุนนะครับมากกว่าที่เราตั้งไว้นั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับการที่เราใช้พอร์ต Bet เนี่ยนะครับก็คือเหมือนกับว่าเป็นการป้องกันปัญหาการเกิด slippage นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการเทรดแบบนี้นะครับเราก็สามารถที่จะถือออเดอร์ชนข่าวได้นะครับถ้าเกิดผิดทางนะครับมันก็สูญเสียเท่ากับเงินนะครับที่เราใส่เข้าไปแต่กรณีมันถูกทางนะครับมันก็สามารถที่จะสร้างผลกำไรนะครับต่อ1เทรดได้ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นวัตถุประสงค์นะครับต่อมานะครับพอร์ตกองทุนคืออะไรนะครับพอร์ตกองทุนเนี่ยนะครับมันก็คือพอร์ตที่ได้จากนะครับโมเดลการสอบกองทุนนั่นเองหรือว่า prop firm นะครับซึ่งนะครับโมเดลกองทุนเนี่ยนะครับเราจะได้พอร์ตมานะครับผ่านกระบวนการเสียค่าสมัครสอบนะครับถ้าหากว่าเราสอบผ่านตามเงื่อนไขที่เรากำหนดเนี่ยนะครับเงินทุนของเราเนี่ยจะขยายขึ้นนะครับมากกว่าค่าสมัครนะครับมากกว่า 10 เท่า เช่นนะครับถ้าเกิดเราใช้ค่าสมัครสอบนะครับประมาณ 150 ถึง 200 ดอลลาร์นะครับโดยปกติเนี่ยนะครับกองทุนเนี่ยก็จะให้ทุนอยู่ในช่วงประมาณ 20,000 ถึง 25,000 ดอลลาร์นะครับจะเห็นได้ว่านะครับเราใช้เงินทุนที่น้อยลงนะครับแล้วก็เอาเงินตรงนี้ไปแปลงเป็นเงินก้อนใหญ่นะครับเราก็จะได้เงินทุนขนาดตรงนี้มา แต่ว่านะครับในการเทรดกองทุนเนี่ยนะครับส่วนมากเขาก็จะตั้งกฎนะครับไม่ให้เราเทรดชนข่าวนั่นเอง หรือนะครับถ้าเกิดเราเจอ slippage เนี่ยนะครับเนื่องจากข่าวดอดาวของเราเนี่ยนะครับก็อาจจะเกินเราอาจจะถูกปัดตกนะครับหรือว่าโดนไล่ออกได้นะครับหรือว่าโดนยึดพอร์ตนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับพอร์ตกองทุนเนี่ยก็จะมีกฎค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับทำให้บางระบบเนี่ยที่จะต้องไปเทรดในช่วงนิวยอร์กหรือชนข่าวเนี่ยนะครับไม่สามารถเทรดได้นะครับหรือนะครับในขณะที่เราถือออเดอร์อยู่เนี่ยนะครับมันก็จะมีหลาย ๆ ครั้งนะครับที่ ข่าวเนี่ยเข้ามาแทรกแล้วบังคับให้เราปิดออเดอร์นั่นเองนะครับถึงแม้ว่านะครับจะสามารถใช้ความเสี่ยงที่เยอะกว่าต่อ1เทรดนะครับเทียบกับพอร์ตส่วนตัวนะครับ1เทรดเนี่ยใช้ความเสี่ยงได้เยอะกว่า แต่ว่าปัญหาก็คือกฎในเรื่องของระยะเวลาในการถือนั่นเองนะครับถ้าเราเทรดแบบปลอดภัยเนี่ยนะครับเราก็จะเก็บ RR นะครับหรือว่า Risk Reward Ratio ที่เก็บได้ในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับก็จะน้อยกว่าการใช้พอร์ต Bet นั่นเองนะครับทีนี้นะครับรูปแบบของการสอบเนี่ยนะครับก็คือยกตัวอย่างเช่นนะครับเราใช้เงินทุนนะครับประมาณ 150-200 ดอลลาร์ถ้าสอบผ่านนะครับเราจะได้ขนาดเงินทุนนะครับ 20,000 ถึง 25,000 ดอลลาร์นะครับแต่ว่านะครับกองทุนเนี่ยนะครับก็จะให้เงินทุนในการเทรดจริงสำหรับเราเนี่ยนะครับก็คือ 10% หรือว่ามี max drawdown นะครับเท่ากับ 10%แสดงว่านะครับในความเป็นจริงเนี่ยเราจะมีทุนในการเทรดประมาณ 2,000 ถึง 2,500 ดอลลาร์นะครับก็เทียบเคียงการใช้เงินทุนส่วนตัวในการเทรด 2,000 ดอลลาร์นั่นเองนะครับทีนี้ในการเทรดตัวนี้นะครับผมก็จะใช้ความเสี่ยงนะครับไม่เกิน 1% หรือประมาณ 200 ถึง 250 ดอลลาร์นั่นเองนะครับเราจะมีโอกาสผิดพลาดได้เพียง 10 ครั้งเท่านั้นนะครับในการเทรดกองทุนเพราะฉะนั้นนะครับการเทรดเนี่ยจะต้องเน้นระบบเทรดที่มีโอกาสชนะสูงมากกว่านะครับทีนี้นะครับเมื่อเทียบระหว่างการใช้พอร์ตกองทุนนะครับที่มีเงินทุนนะครับใกล้เคียงกับพอร์ต Bet นะครับเราก็มาดูว่านะครับแบบไหนจะดีกว่ากันก่อนอื่นเลยนะครับเรามาเปรียบเทียบนะครับเงื่อนไขกันก่อนนะครับว่าแต่ละพอร์ตเนี่ยนะครับมีข้อดีข้อเสียอย่างไงโดยปกตินะครับผมก็จะเทรดควบคู่กันไปนะครับระหว่างพอร์ตกองทุนนะครับแล้วก็พอร์ต Bet อย่างแรกนะครับก็คือในเรื่องของการใช้ risk per trade นะครับพอร์ตส่วนตัวเนี่ยนะครับเราก็จะใช้ความเสี่ยงที่น้อยกว่านั่นเองนะครับ1แหละนะครับมันเป็นเงินส่วนตัวของเรานะครับ2นะครับเนื่องจากว่าเราเทรดหลายระบบมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้ความเสี่ยงที่เยอะเนี่ยนะครับเกิดช่วงนั้นเนี่ยมันเจอช่วง consecutive loss พอร์ตเราเนี่ยนะครับอาจจะแตกได้ไวนะครับเพราะฉะนั้นการเทรดด้วยพอร์ตส่วนตัวแล้วก็เทรดหลายระบบนะครับจะต้องใช้ความเสี่ยงไม่เกิน 5% นะครับจะต้องมีโอกาสผิดพลาดได้มากกว่า 20 ครั้งเป็นอย่างน้อยนะครับพอร์ตกองทุนนะครับเราสามารถใช้ความเสี่ยงนะครับต่อเทรดได้สูงกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้ความเสี่ยงได้มากกว่าเนี่ยกรณีถูกทางเนี่ยนะครับมันก็สามารถได้กำไรมากกว่านะครับต่อมานะครับในเรื่องของการปะทะข่าวถือชนข่าวนะครับพอร์ต Bet เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะถือชนข่าวได้นั่นเองนะครับส่วนพอร์ตกองทุนนะครับส่วนมากแล้วนะครับกองทุนจะไม่ให้ถือชนข่าวนะครับโดยปกติของผมเนี่ยก็จะเลี่ยงข่าวทั้งหมดเลยนะครับป้องกันปัญหาเรื่อง slippage แล้วก็การโดนยึดพอร์ตนะครับเราก็จะเทรดแบบปลอดภัยไว้ก่อนนะครับต่อมานะครับในเรื่องของเทรด setup นะครับพอร์ต Bet เนี่ยนะครับสามารถเทรดได้ทุกระบบเลยไม่ว่าระบบนั้นนะครับจะมาในช่วงเวลาลอนดอนนะครับหรือว่านิวยอร์กทุกระบบเทรดได้หมดนะครับพอร์ตกองทุนนะครับปกติเนี่ยผมก็จะเลือกแผนเทรดเฉพาะช่วงที่เทรดตลาดลอนดอนนะครับเนื่องจากว่าตลาดลอนดอนเนี่ยนะครับมันไม่ค่อยมีข่าวกล่องแดงมาแทรกนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับระยะเวลาในการเทรดเนี่ยนะครับก็จะจำกัดระยะเวลาถือเองก็จำกัดนะครับต่อมานะครับการเก็บ RR ให้ได้นะครับต่อเดือนพอร์ต Bet ก็จะสามารถที่เก็บ RR ได้มากกว่านะครับตรงนี้เพราะว่าจำนวนสัญญาณเทรดมันเยอะกว่านะครับเทรดได้ทั้งลอนดอนแล้วก็นิวยอร์กเลยส่วนการเทรดพอร์ตกองทุนนะครับแต่ละเดือนเนี่ยก็จะเก็บ RR ได้น้อยกว่านะครับเนื่องจากว่าหลายๆออเดอร์เนี่ยนะครับไม่สามารถ run ได้จน TP สุดท้าย นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยถือออเดอร์อยู่ 2-3 ชั่วโมงมีข่าวกล่องแดงแทรกก็ต้องปิดแล้วนะครับต่อมานะครับในเรื่องของการขยายเงินทุนนะครับพอร์ต Bet เนี่ยนะครับก็จะขยายทุนได้ช้ากว่านะครับเพราะว่าการเก็บกำไรนะครับจะเป็นลักษณะของการบวกไปเรื่อยๆนะครับด้วยความเสี่ยงคงที่นะครับอย่างเช่นเดือนนี้นะครับเราอาจจะเก็บได้ประมาณสัก 9R หรือว่า 10R นะครับอาจจะทำกำไรได้เดือนละ 20-30% ก็ได้นะครับแต่ว่าในส่วนของพอร์ตกองทุนเนี่ยนะครับจะขยายเงินทุนได้ไวกว่า อย่างเช่นนะครับเราใช้เงินทุนสมัครเข้าไป 1 ครั้ง ถ้าเกิดสอบผ่านนะครับอาจจะใช้เวลา 2 เดือนก็ได้นะครับหรือ 3 เดือน ถ้าเกิดสอบผ่านนะครับเงินทุนเราจะขยายขึ้นนะครับมากกว่า 10 เท่านะครับเมื่อเทียบกับค่าสมัครโดยใช้เวลาเพียง 2-3 เดือนเท่านั้นนะครับต่อมานะครับในเรื่องของ cash flow นะครับพอร์ต Bet เนี่ยนะครับก็จะดีกว่านะครับเนื่องจากว่านะครับมันมีปริมาณการเทรดค่อนข้างเยอะ การเทรดเนี่ยจะมีความสม่ำเสมอกว่านะครับทำให้สามารถทำกำไรได้ต่อเนื่องมากกว่า เพราะฉะนั้นนะครับมันก็จะสามารถสรุปกำไรได้กำไรนะครับในแต่ละเดือนได้ ส่วนพอร์ตกองทุนนะครับบางเดือนเนี่ยเราอาจจะได้เทรดน้อยนะครับระบบเทรดช่วงลอนดอนเนี่ยนะครับอาจจะไม่มาก็ได้นะครับระบบเทรดเราค่อนข้างจำกัด เพราะฉะนั้นนะครับบางทีอาจจะต้องเทรดมากกว่า 2 เดือนนะครับถึง 3 เดือน แล้วก็นำผลเทรด 2-3 เดือนนั้นนะครับมาคำนวณนะครับแล้วก็คิดเป็นกำไรออกมา บางทีเนี่ยนะครับกว่าจะสรุปกำไรได้นะครับแล้วก็ถอนเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลา 2-3 เดือนนะครับเพราะฉะนั้นรอบการถอนกำไรนะครับก็จะช้ากว่า อันนี้นะครับก็จะเป็นข้อดีนะครับแล้วก็ข้อเสียนะครับของแต่ละโมเดลนั่นเองนะครับโอเคนะครับอันนี้นะครับจะเป็นผลรวมนะครับของกำไรนะครับในช่วงประมาณ 6 สัปดาห์นั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นของพอร์ต Bet นะครับโดยการเทรดตัวนี้นะครับผมต้องใช้ทุนสำรองนะครับขั้นต่ำนะครับก็คือ 2,000 ดอลลาร์นะครับส่วนความเสี่ยงก็คือ 5% แต่ละครั้งที่เทรดเนี่ยนะครับก็จะเทรดไม่เกินนะครับ100 ดอลลาร์หรือประมาณ 110 ดอลลาร์นะครับเมื่อรวมค่าคอมมิชชั่นแล้วก็ค่า spread นะครับในช่วงประมาณ 6 สัปดาห์เนี่ยนะครับสามารถทำกำไรได้ประมาณ 875 ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ 8.75 RR นะครับกำไรเนี่ยก็คือประมาณ 8.75 เท่าเมื่อเทียบกับความเสี่ยงที่ใช้ไปแต่ละครั้งนั่นเองนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นผลกำไรนะครับของการเทรดพอร์ต Bet ส่วนตรงนี้นะครับอาจจะเป็นผลรวมนะครับของพอร์ตกองทุนนะครับถ้าคิดเทียบเวลาเท่าๆกันนะครับหรือในช่วงประมาณ 6 สัปดาห์นั่นเองนะครับพอร์ตกองทุนเนี่ยนะครับตัวนี้เป็นของ port size นะครับ 22,000 ดอลลาร์นะครับอันนี้ก็มี max drawdown นะครับหรือว่ามีทุนจริงเนี่ยนะครับก็คือประมาณ 2,200 ดอลลาร์นะครับพอๆกันกับการใช้พอร์ตส่วนตัวนะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับระบบเทรดเราไม่ได้ใช้หลายระบบนะเพราะฉะนั้นก็จะใช้ความเสี่ยงที่สูงขึ้นได้ก็คือประมาณ 220 ดอลลาร์นั่นเองนะครับส่วน Profit ที่ทำได้นะครับทำได้ประมาณ 1,108 ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ 5 เท่านะครับเก็บ RR ได้ประมาณ 5 นะครับแสดงให้เห็นว่านะครับการเทรดในระหว่างพอร์ต Bet นะครับพอร์ตส่วนตัวกับพอร์ตกองทุนเนี่ยนะครับถ้าคิดเทียบมีทุนเท่ากันนะครับสามารถทำกำไรได้ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับมีบวกลบห่างกันเล็กน้อยนะครับแต่เมื่อเราเทรดแล้วก็บริหารทั้ง 2 พอร์ตรวมกันนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับในช่วงประมาณ 6 สัปดาห์เนี่ยสามารถทำกำไรได้ประมาณ 1,983 ดอลลาร์นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ โดยสรุปนะครับจะเห็นได้ว่าแต่ละพอร์ตเนี่ยนะครับจะมีข้อดีและก็ข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราบริหารควบคู่กันไปนะครับ มันก็สามารถที่จะสร้างรายได้นะครับให้เรามากพอนะครับที่จะใช้ในการเลี้ยงชีพได้นั่นเองนะครับโอเคนะครับ